I don't wanna miss a beat.
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าสิ่งที่ PUBG ไม่ได้ทำคืออะไร กด play ก่อนเลยนะครับ คือเวลา PUBG เราเล่นเกมไปแล้วนะครับ แล้วก็กระสุนหมด นะครับ กระสุนหมด ก็จบ ก็ต้องหาปืนใหม่ ทั้งๆที่มีของวางกองอยู่มากมายนะครับ อันนี้คือมนุษย์ PUBG ยืนขวางทางอยู่นะครับ วิธีการก็คือสิ่งที่ผมใส่ logic เข้าไปเพิ่มนะครับ เมื่อกระสุนหมด ก็หยิบเก้าอี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมคลิกขวานะครับ จะไม่ยุ่งกับพี่เขานะครับ แล้วก็เคลี้ยงเข้าไปด้วยความมัน โอเค มนุษย์ PUBG เจอเก้าอี้เคลี้ยง โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะต้องแบ่งเป็นสัก2ตอนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างยาวนิดหน่อยนะครับ ส่วนไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์แบบบ้านสถาปัตย์ interactive เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะสามารถเดินดูแบบบ้านได้ เหมือนเล่นเกมเลย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบบ้านลูกค้าซึ่งสามารถเปิดฟรีได้นะครับ เดินมาก็ เปิดไฟได้กด L นะครับอันนี้ โอเค ก็เดินถอยหลังได้นะครับ ก็มาเปิดไฟที่โต๊ะตัวนี้ได้ นะครับ อันนี้กด R ก็เปิดไฟโต๊ะ หรือว่าจะเดินขึ้นไปดูห้องนอนก็ได้นะครับอันนี้มีไฟตรงบันไดก็กด R เช่นกัน หรือว่าเดินขึ้นบันไดไปเลย ปั๊บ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 ติดขอบบันไดนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนปึ๊บอันนี้อะไรกด V เปิดไฟ โอเค เราก็กระโดดลงไปข้างล่าง โอเค ข้างบนซ้ายจะเป็น key map นะครับ navigator map โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองติดตามวิธีการทำแบบนี้ดูนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงแบ่งเป็น2ตอนนะครับ วันนี้อาจจะเป็นตอนที่หยิบของก่อน จะเริ่มจากไฟล์ง่ายๆก่อนนะครับ กด Q เพื่อออกนะครับ ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ที่แนบให้ด้านล่างเลยนะครับ ก็ไม่ต้อง install อะไรก็คือระเบิดไฟล์ zip ออกมา แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดได้เลย โอเค ขอออกจากอันนี้ก่อนนะครับ ครับผมก็จะขออนุญาต new level ขึ้นมาใหม่จากไฟล์เมื่อกี้เลยนะครับ เพื่อนๆไฟล์งานเมื่อกี้ก็ดาวน์โหลดไปลองเดินทัวร์ได้เลยนะครับ มันเหมือนเกม แต่ว่าจริงๆแล้วมันคืองานออกแบบตกแต่งภายในที่ทำแบบบ้านสร้างจริงนะครับ <coughs> ก็จากไฟล์เมื่อกี้นะครับ ถ้าเปิดงานมาแล้วนะครับแต่วิธีการเปิดงานแล้วก็basic ต่างๆ ในการลงโปรแกรมเนี่ยมีคลิปก่อนหน้านี้อยู่ที่ลิงก์ description ข้างล่างก็ ลองดูคลิป 2 อันข้างล่างดูก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็ new level เข้ามานะครับ new level อันนี้เราก็ใช้เป็น new level อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น VR basic ก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย ส่วน box พวกนี้นะครับ ผมสร้างมาจาก place actor ตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ตัว geometry นะครับ แล้วก็ดึงบล็อกมาใส่ตรงนี้นะครับ ลากมาใส่ตรงนี้เลย นะครับ ในลักษณะนี้ โอเค เราใช้โหมด first person character เพราะนั้นเนี่ยใน content browser เราก็จะมี first person BP เวลา new file เข้ามาก็เลือกเป็นแบบ first person character นะครับ ลองดูในโหมด basic ทีนะครับ มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้าง event ให้ first person อันดับหนึ่งคือถ้าเรากด play ตอนนี้นะครับ เราก็จะเจอปืนแล้วก็ยิงได้ แต่เราไม่เอา เราจะไม่เอาอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปที่ first person character เพราะเราจะเล่นเป็นแบบหยิบลูกฟุตบอล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ place sphere มาก่อนละกันเนาะ เพื่อจะได้มี ลูกบอลมาหยิบ โอเค ลูกบอล ใหญ่เกิน ครับไปที่ detail นะครับ แล้วก็ Radius ก็เหลือสัก100นะ อันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับสำหรับใน Unreal Engine หน่วยจะเป็นเมตรนะครับ หน่วยจะเป็นเซนขอโทษขออภัยนะครับ เรา place actor ตรงนี้ไปนะครับ หรือใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมี sphere เหมือนกันตรงนี้ใช้นี้ก็ได้นะครับ ใช้นี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้มันเป็น sphere แบบที่ในขั้น basic ที่ต้องแบบเจาะลึกในการปั้นโมเดล จริงๆนะครับ ในตัวนี้นะครับไปที่ modify ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ใช้เป็น cube material override เพราะนั้นผมจะใช้ตัวเดียวกันเพราะอยากได้เป็นสีขาวนะครับ ก็พิมพ์ cute ในหัวข้อ detail นะครับ cu cube material override ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวจะได้ไม่มีเสียแปลกประหลาด เวลาจะกดวางพื้นหลายๆ คนไม่รู้เรากด N เขาก็จะส่งมาวางที่พื้นเองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นผมจะหยิบลูกบอลมาปาลูกบอลขอใหญ่สักนิดนึงสัก 1.5 นะครับ คูณ 1.5 คูณ 1.5 ถ้าไม่นั่นก็ล็อกสเกลไว้นะครับ เวลาขยายก็จะขยายได้ไงตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 1.2 อะไรเงี้ย ก็จะเปลี่ยนหมด ที่ ตัว Content Browser ไปที่ First Person Character ไปที่ Blueprint ของตัว First Person Character ตัวนี้นิดนึง เพราะเราจะ ไม่เอาปืนแล้วก็ไม่เอาเสียง <coughs> ต่างๆนะครับ เพื่อจะได้มา set logic กันตรงนี้นะครับ ลากไปวางเพราะนั้นเราจะไม่เอา impulse input file ตรงนี้นะครับ ซึ่งคือการคลิกซ้าย แต่เราจะเอาไปใช้ในตัวอย่างผมทำเป็นคลิกขวา เราเอาใช้คลิกซ้ายในตัวนี้มาใช้งานก็ได้นะครับของตัวที่จะสำหรับ pick up object ของเราตัวนี้ต่อไปนะครับ ทีนี้พอเรามาตรงนี้ปุ๊บกลับไปที่ viewport นิดนึง เราก็จะไม่เอาตัวแขนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแขนคลิกที่แขนเนี่ยแล้วก็ไป visible นะครับ visible เอา visible ออก แขนก็จะหายปืนก็ไม่เอานะครับ แล้วก็จะมีปืนล่าง นะครับจริงๆจะมีปืนอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็น VR กันนั่นนะครับ เราก็ไม่เอา ทีนี้ compile and save พอเรากลับไปที่ first person example map ของเราเนี่ยพอเรากด play ก็จะไม่มี ปืนก็ไม่มีเสียงก็ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทีนี้เรามา set logic กันครับ เข้าไปที่ content browser เพราะเราจะไปใส่ logic ให้ตัว character ตัวของเรานะครับ ไปที่ event graph ก็จะมี logic มากมายอย่างที่บอกเมื่อครู่ ตอนนี้เราดึง event input file คือคลิกซ้ายนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง เราไปที่ project setting นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราดู นะครับ ว่า ตัว controller นะครับ map and mode ตัว input ขออภัยนะครับ มีการใส่ action ไว้ที่ jump fire ตรงนี้เป็นตัวนี้เป็น left mouse button นะครับ โอเค ก็จะมีสำหรับ VR สำหรับอะไร blah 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 มากมาย คราวนี้ เราก็มาดูตรงนี้ต่อ วิธีการก็คือต่อไปเราก็จะ add นะครับ สิ่งที่เรียกว่า sphere trend นะครับ Sphere Trends นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Sphere Trends by Channel นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวที่สร้าง Impact ให้ตัว เก็บของนั่นเองนะครับ คล้ายๆเป็นกลุ่มก้อนพลังงานซึ่งจะเป็นเหมือนมือเหมือนแขนที่เราจะเก็บของขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ตัว Capsule Component ซึ่งก็คือตัวโมเดลของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ย ในเชิงลึกเนี่ยก็สนใจก็เข้ามาเรียนกันได้นะครับ แต่สำหรับแบบฝึกนี้ก็จะทำได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับทำตามกันช้าๆอันนี้ก็จะเป็นภาคแรกในการ pick up ก่อนเก็บของก่อนนะครับ เก็บของก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะให้แคปซูลตัวนี้ get world location คือ get ตำแหน่งใน world location คือโลกของโมเดลนะครับ get world location ไม่ใช่ rotation นะครับ location แล้วต่อไปก็คือ แล้วก็เวลาเก็บของเราอยากจะให้เก็บข้างหน้านะครับ ภาษาอังกฤษคือ forward นะครับ เพราะนั้นเราก็จะไป get forward vector ก็คือ เส้นที่อยู่ข้างหน้าเรา อันนี้นะครับ หลังจากนี้ location ที่ตัวนี้ก็จะเป็นจุด start นะครับ จุด start เนี่ยเราอยากจะให้จุดเริ่มเก็บมันอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องใช้ multiply คลิกขวาแล้วกดดอกจันนะครับ เป็น multiply นะครับ multiply ด้วยอะไร ตัวนี้เราจะโปรโมทเป็น variable ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเราใส่ค่าตรงนี้เข้าไปปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะถามว่า เอ้ย เดี๋ยวระยะที่จะใส่เนี่ยต้องคูณ เพราะว่าข้างระยะเวกเตอร์คือระยะยื่นข้างหน้าที่เราจะใช้อะไร ตัวนี้เราจะโปรโมทเป็น variable นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เราจะเขียนได้ แล้ว variable ตัวนี้จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็น float float ก็คือ ค่าตัวเลขนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทำตามสเต็ปไปช้าๆสำหรับรายละเอียดต่างๆ เนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันภายหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้ผมจะลบตัวนี้ทิ้ง เราจะได้ variable ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ variable ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น trace length ก็คือระยะที่จะยื่นไปข้างหน้า เราจะได้มาใส่ค่าต่างๆได้ นะครับ แล้วก็ค่อยเอาตรงนี้ <coughs> multiply อีกที นะครับ multiply ด้วยใคร multiply ด้วยระยะ forward vector ข้างหน้าตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือระยะที่จะเก็บก็คือระยะ n นะครับ ตัวนี้เป็นค่า trace length นะครับ เราจะสร้างระยะยื่นไปข้างหน้าเราต้อง comply ก่อนนะครับ variable ตัวนี้ก็จะมีตัวเลขให้ใส่ เราเอาสักเมตร50ก็ได้นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่ตอนนี้ตัว n ตัวนี้ นะครับ เราต้องการ radius เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็จะโปรโมทเป็น variable เหมือนกันนะครับ จริงๆเราใส่ตัวเลขใส่สัก 50 ก็ได้นะครับ ถ้าไม่โปรโมท variable ก็ใส่ค่าตัวนี้ได้ แต่ใส่ variable เข้าไปมันก็จะทำให้เราง่าย โอเค นิดนึงนะครับ เราต้อง คูณระยะแขนด้วยระยะข้างหน้าด้วยการเพิ่ม จากตำแหน่ง world location มันต้องเป็นบวก เพราะนั้นคูณแล้วบวกด้วย location ข้างหน้าถึงจะเป็นระยะ n ตัวนี้ โอเค สรุปแล้วตอนนี้เราใช้ตัว input file ก็คือคลิกซ้าย นะครับ แล้วก็ลอง place ตรงนี้ดู พอ save พอเราต้องการผมจะเปิดให้ดูเห็นตัว test length สัก 5 วินะครับ ว่าเวลาเรากดไป เกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะนั้นผมจะเปิดเป็น for duration เมื่อยิงแล้วก็จะเกิด อันนี้ผมใช้เป็นคลิกซ้าย input file เมื่อกี้ตั้งค่าไปแล้วนะครับคือคลิกซ้าย เมื่อกี้เราเปิดไปดูแล้วที่ project setting กด play นะครับ เมื่อเข้าไปใน viewport เนี่ยก็จะเห็นว่าผมยิง อะไรบางอย่างออกไป นี่คือตัวที่แล้วก็จะไปชนอะไรบางอย่างที่มี object ที่เราต้องการ โอเค นี่คือขั้นตอนที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการนี้หยิบ object ขึ้นมา เกือบลืมไปเลยเกือบลืมไปเลยนะครับ เกือบลืมไปเลย เกือบใส่ดาราเจ้าประจำของงานเลยนะครับ ก็คือ มนุษย์ PUBG ของเรานะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมมาทำตรงนี้นะครับ ก็เอามนุษย์ PUBG ก่อน เอาตัวโมเดลดำก่อนนะครับ โมเดลดำก่อน คนดำมาแล้วนะครับ เอาเป็นตัวพ็อปประกอบงานนะครับ ก็กด E เพื่อหมุนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเอาน้องใครใส่ดี เอาน้องมาต้า เอาน้องพีทนะน้องพีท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 นะครับ มายืน อยู่ตรงนี้นะครับ น้องพีทมาเป็นตัวประกอบฉากนิดนึงนะครับเพื่อความสนุกแล้วก็ใส่ใครเข้าไปอีกดี ใส่โอลิเวียน้องโอลิเวียชุดขาวนะครับ สาวน้อยจาก SSA House นะครับ บ้านน็อคดาวน์สนับสนุนนะครับ เพื่อนๆก็ไปอุดหนุนบ้านน็อคดาวน์กันได้ นะครับบ้านน็อคดาวน์ที่มีจุดขายเป็นอากาศสะอาดบริสุทธิ์ clean air นะครับ ซึ่งไม่มีในบ้านน็อคดาวน์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีน้องมาต้าคราวนี้ก็จะเป็นเซลล์ นะครับ เป็นเซลล์ในโลก virtual reality นะครับ เซลล์จริงๆเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ โอเค โอ้เกือบลืม เดี๋ยวต้องพามนุษย์ PUBG มาด้วยนะครับ ก็ PUBG Man PUBG Man คืออยู่ที่นี่นะครับ PUBG Man อ้าวมีแต่ map ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป ดูโมเดลนิดนึงนะครับสึกโมเดลจะหายที่เคยทำไว้นะครับ โอเค ก็ PUBG Man จับเข้าไปโหลดวางปึ้ง แต่ PUBG Man นี่รู้สึกจะตัวเล็กนะครับ รู้สึกว่าผมทำไซส์ 25 ไหม น่าจะใช้ 45 นะครับ เพราะว่าโมเดลที่ปั้นมาผิดขนาดนิดหน่อย ตัวเตี้ยไปนิดนึงเอาให้เขาใหญ่นิดนึงแล้วกัน 40 50 45 แล้วกัน ว้าว กลายเป็น PUBG Man ยักษ์นะครับ กด F ถ้าเกิดว่าซูมแล้วหลุด speed เร็วไปก็ปรับตรงนี้นะครับ ผมจะปรับเป็น 2 แต่เร่งตัวคูณเข้าไปเป็นสัก 4 นะครับ จะได้ไม่เร็วไม่ช้ามากเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันที่ทำไว้แล้วนะครับ 35 แล้วกัน 40 น่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวจะเอาพี่เขาไปล่อเป้าด้วยนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้แล้วก็เอาตรงนี้ไปวาง ปั๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ โอเค ก็พี่เขาจะอยู่นี่นะครับ ลองกด play ดูหน่อยนะครับ ตัวละครเราเข้ามาแล้ว <coughs> ไปดูพี่เขาหน่อย มีใครบ้างนะ utahtd มีน้อง SSA House จากโควิดบ้านน็อคดาวน์แล้วก็ พี่พีทโอเค มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ Logic Pick up Object ไปแล้ว แล้วก็ Pick up ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำให้เขาหยิบ Object กันได้จริง ๆ ก่อนที่หยิบ Object กันได้จริง ๆ นะครับ ในแต่ละ Object เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Object มาตรฐานของเขานะครับเขาจะมี Generate Physics นะครับ เหมือนที่ผมเคย โพสต์ไว้ในที่ Soccer Suck Board Game ที่นี่ไว้สักพักหนึ่งนะ และโดนเพื่อนๆว่ากันว่าไม่มีพื้น basic น่าจะใส่ basic ไปก่อนก็เลยมาทำเป็นแบบ basic ตรงนี้นะครับ ก็คือใส่ฟิสิกส์แต่ละตัวนะครับ ผมใส่ไปครบแล้วคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า Simulate Physics นะครับ โอเค หลังจากสรุปตัวละครมาแล้วเราเข้ามาดูที่ Logic กันต่อนะครับ Logic นี่อยู่ที่ First Person ครับ Blueprint นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วนะครับเข้าไปใน First Person Blueprint ตอนนี้เรา Input File คือคลิกซ้าย เจอ Object ยิงวัตถุที่หยิบ Object ขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็คือเราก็ต้องมา hit อะไร hit อะไรก็คือต้องมา break hit ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ break hit result เป็นอะไรบ้าง ก็กดตรงนี้ลงมาก็จะมี หลาย ๆ ตัวมากมาย แล้วก็ผมจะไปสร้าง physical handle นะครับ ที่จะเกิดขึ้นจากตัว logic ตรงนี้ให้เพื่อเราจะได้เห็น ตอนนี้ยังไม่มี physical handle นะครับ เพราะฉะนั้นก็ add นะครับ phy physical handle ตรงนี้เข้าไป ในตรงนี้นะครับ จะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นปล่อยเป็น physical handle ก็ได้นะครับ จะได้ไม่งง compile แล้วก็ save ไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วตัวที่เราจะ ทำต่อไปเราก็จะใช้ physical hit component นะครับ โดยที่ไป get world location ตำแหน่งจริงจากในตัวเกม get world location นะครับ ต่อไปเราก็ ต้องใส่ตัวที่จะหยิบเป็นคำฟังก์ชันที่จะหยิบ component ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ grab Component at location นะครับ Grab component at location นะครับเขาจะมี physical handle ก็คือตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ โปรแกรม Unreal Engine ก็จะฉลาดนะครับ ว่าเราจะมีอะไรไปบ้างแล้ว ที่จะใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ Grab location คือตำแหน่งที่ hit object ก็คือที่แขนไป hit object ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ hit component return value ก็ต้องเป็น component ที่ตัว object hit เจอเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ hit เจอกัน โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องมาใส่ ตัว condition หรือ return value ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือใส่เป็น branch branch ก็คือกิ่งหรือตัวเลขตัวเลือกที่จะเป็นถ้าถูกถ้าผิด ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็จะเป็นทางอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าจริง มีการ hit object จริง ถ้า true ก็ให้ get grab component at location นะครับ โดยที่ condition คือ return value กลับมา ตรงนี้นะครับ ในลักษณะนี้แล้วก็ เราใช้ physical handle อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจัดเรียงให้ดีนิดนึงจะได้สวยงามอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมา set physical handle ให้ target location เจอใครนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ set physical handle ตรงนี้นะครับ โดยที่ ให้ target เนี่ย set target นะครับ location อันนี้จะเป็นการ location นะครับ ไม่ใช่ rotation เป็นการให้ physical handle หรือแขนที่เราสร้างนะไปปะทะกับ ออกไปเท่าไหร่ location ที่จะปะทะนะครับ คราวนี้เรายังไม่รู้ว่าและเรายังไม่เห็นภาพ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าตรงนี้จะออกไปกว้างคูณยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปที่ viewport นะครับ แล้ว add scene component ขึ้นมานะครับ scene นะครับ เพื่อจะโชว์ให้รู้ว่า แขนตัวนี้จะอยู่ตรงไหน ไกลแค่ไหนที่เป็นระยะ pick up object ที่เราไปคูณไปบวกกันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์เป็น pick up length แล้วกันครับ ระยะ pick up length ตัวนี้นะครับ compile แล้วกลับไปที่ event graph นะครับ เราก็จะมี pick up length ตัวนี้นะครับ กลับมาที่ viewport เล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้เรากลับมาที่ event graph ไปแล้วเนี่ยเรากลับมาที่ viewport เล็กน้อย ตัวนี้คือแขนที่เราจะได้รู้ว่าระยะการหยิบมันอยู่ก็จริงๆก็ควรอยู่หน้ากล้องก็เหมือนลูกตาเรานั่นเองนะครับ ให้เรามองเห็นของที่เราจะหยิบ นะครับ ดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไปที่ตัว graph event graph นะครับ เราก็จะใส่เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดทุกๆ ช่วงเวลา ก็ต้องถูกดำเนินในทุกๆ ช่วง millisecond ในทุกช่วง delta second นะครับ ใน Unreal ที่เรียกว่า delta second ของเกมไม่ว่าเราจะไปหยิบหรือว่าไม่หยิบก็ตาม เพราะถ้าเกิดอีเวนต์นี้ไม่ถูกสั่งให้ทำงานในตลอดทุกๆเวลา เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่เราเจอเมื่อไหร่ ที่เราจะไปหยิบอุปกรณ์ หรือจะไปหยิบของเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหน เพราะนั้นเราต้องใช้ event tick นะครับ ที่ขวานะครับ event Event Tick นะครับ รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวก็สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ เพราะนั้นเหตุการณ์นี้จะเจอทุกๆช่วงวินาทีในเกม ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอ ถ้าเจอต้องถูกรันทำงาน เกิดกับใคร เกิดกับใคร ใครเป็นคนเกิดก็คือ pick up length pick up length ตัวนี้จะเป็น target ไม่ใช่ physical handle นะครับ ผมขอโทษทีนะใส่ผิดนะครับ ก็คือ pick up length ก็คือ target อ๋อ physical handle ถูกแล้วนะครับ ขออภัยนะครับ physical handle แต่ว่าตัวที่จะต้องเป็น pick up นะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็คือระยะที่จะเกิดเรา เพราะนั้นระยะที่ length pick up length ที่เราใส่เข้ามาเนี่ย มันจะต้องถูกคูณและบวกด้วยระยะ get world location ระยะที่เกิดจริงในการปะทะจริงในเกม หรือในโปรเจกต์ของเรา แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ compile save มาทวนกันนิดนึงนะครับ เราใช้ logic อะไร เราใช้ logic การคลิกซ้ายนะครับ ใช้ sphere ไปชน branch ถ้าใช่ก็ get component at location โดยใช้ physical handle get world location ถ้า hit ก็ถึงจะ get world location ตำแหน่งคือใคร แล้วให้ทำอะไร ให้ physical handle ทำอะไร grab save นะครับ เรากด play เพราะนั้นถ้าเราเอาใคร เราจะไปเอาลูกบอล แล้วก็กดตึ๊กอย่างนี้นะครับ คลิกซ้าย <coughs> เราไปดูที่ลูกบอลนิดนึงนะครับ ว่ามี physical หรือเปล่า ลูกบอลตัวนี้ไม่ได้ถูก simulate physical ก็เลยหยิบไม่ได้นะครับ นี้แล้วกด play ใหม่ปึ๊บปึ๊บลูกบอลหยิบได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นแล้วเราก็เดินไปเดินมาอะไรได้ครับ ลูกบอลก็จะหยิบอยู่ข้างหน้าเราตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นบทแรกนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะหยิบของยังไงนะครับ ตอนนี้ลูกบอลก็จะตามเรามาเรื่อยๆนะครับ เหมือน AI เลยนะครับ จริงๆแล้วนี่ก็เป็นสูตรหนึ่งในการเขียน AI นะครับ ให้ลูกบอลวิ่งตามเรา ในการเขียนเกมต่างๆ เอาไปชนมนุษย์ PUBG สิ เราก็เอาลูกบอลนี้มากระแทกได้ ในบทต่อไปเดี๋ยวเอามาเขวี้ยงหรือปล่อยของกันนะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวอย่าง basic ให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการทำงานกับตรงนี้นะครับปาเข้าไป เข้าไปกระแทกนะครับก็มาเจอมนุษย์ PUBG นิดนึง โอเค เอาละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาดูเรื่องการจับหยิบได้แล้วเราก็จะเขวี้ยงเขากันนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเพื่อไม่ให้คลิปยาวและสั้นจนเกินไป อย่าลืมถ้าสนบท basic นะครับ ถ้าโปรแกรมไม่มีหรือยังไงก็ลองดูตามลิงก์ basic ที่ผมแปะไว้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ